สบายดีพี่น้อง อยู่กับช่องกินเที่ยวไปกับสาวลาว กินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาว นี่สาวเพียวสิมาเฮ็ดตำแจ่วมะเขือ หรือว่าเนียนมะเขือเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวเพียวสิต้มเอาเด้อ เพราะว่าฮ้อน ปิ้งคือสิบ่ได้ <laughs> เลยสิต้มเอา เพราะว่าแต่ละเทื่อที่เฮาเฮ็ดน่ะยังบ่ทันได้ต้มเนาะ มีแต่ปิ้งอย่างเดียวแม่นบ่พี่น้อง แล้วก็สิมาปิ้งซี้น หรือว่าสิทอดเอาก็ได้ คิดเบิ่งก่อน สิทอดหรือสิปิ้งล่ะ มีอันนี้ซี้นงัวที่ซี้นแห้งน่ะ ที่สาวเพียวเฮ็ด อันนี้ก็เป็นซี้นหมู แล้วก็อันนี่ที่สาวเพียวเฮ็ดเป็นแพ็คไว้ โอ้ย ฮ้อน ควัน แพ็คละ 100 บาทเด้อพี่น้อง ยังบ่ทันรวมค่าส่งเนาะ อันนี้เป็นซี้นหมูเนาะ อันนี้เป็นซี้นงัว ประมาณนี้เลย ใครสนใจก็สั่งเข้ามาได้ เดี๋ยวสาวเพียวให้ช่องทางติดต่อเนาะพี่น้อง เก็บเงินปลายทางอย่างเดียวเด้อ เอา เฮาก็สิมาผ่ามะเขือพี่น้อง มันจั่งสุกไว ผ่ามะเขือไปต้ม พี่น้องเอามะเขือลงไป ควันขนาดมื้อนี้ก็ได้ โอ้ย พี่น้องก็สิว่า สาวเพียวไปถ่ายอยู่ทุ่งนา <laughs> อยู่เถียงนา อันนี้ย้ายเข้ามาเฮือนอยู่ในหมู่บ้านแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สาวเพียวย้ายเข้ามาละ นี่ บ่แม่นตัวปลอมเด้นี่ หลักฐาน โดโด้ <laughs> ย้ายเข้ามาแล้ว อยู่เฮือนอยู่ในบ้าน อันนี้ก็เป็นเฮ็ดอยู่หน้าบ้านพี่น้อง ครัวอยู่หน้าบ้าน โอ้ย แสบตา ไห้อีกแล้วมื้อนี้ เอาปลาแดกใส่ต้มมะเขือ มันจั่งนัวๆ ใส่เป็นตอนโลด เครื่องครัวเฮาก็เอาขนมาแต่พุ้นล่ะพี่น้อง เพราะว่าขนอยู่พี้ไปคือกันล่ะ ขนไปขนมา ก็รถไถเพิ่นอยู่ในบ้านนี่แหละไปขนให้ ขนกลับมาคือเก่าเครื่องครัวสาวเพียว เอาพี่น้องต้มมะเขือให้มันสุกก่อนเนาะ แต่ละฝาหม้อ ง่วมไว้ จั่งสุกง่าย ผักหอมสาวเพียวกะขนใส่รถไถมามะง่องมะแง่งเกือบตาย แล้วเก็บผักหอมไปใส่อันแจ่วมะเขือของพี่น้อง จักภาคละบ่ฮู้แจ่วมะเขือนี่ แซ่บจักภาคกะบ่ฮู้ละ หลายๆ ภาคกะอย่ามัน เพราะว่าของแซ่บเนาะ กินหลายๆ ภาค มะง่องมะแง่งเนาะ เอาเก็บอันผักอันนี้เฮาแน่ หอมลาบใส่แซ่บเด้อ อันแจ่วมะเขือกับหอมลาบเข้ากัน เด็ดหลายจนเหี้ยน พี่น้อง มะเขือเฮาสุกละ สาวเพียวก็สิปรุง แตะเบิ่งก่อน ฮ้อนอยู่บ่ คั่วมะเผ็ดซะเนาะ ใส่อันนั้น มา เอามะเขือออกเลย ต้มเอาเด้อมื้อนี้ อากาศฮ้อนแฮง มานั่งอันเฝ้าเตาเสิร์ฟ สุกพอดีสาวเพียว <laughs> ซี้นว่าสิปิ้งก็สิบ่รอดพี่น้อง สาวเพียวสิทอดเอาดอก มันฮ้อนแฮงมื้อนี้ โอ้ อันเฮายังบ่ทันเคยต้มอยู่พี่น้องเนาะ สาวเพียวมีแต่อันปิ้งเอา ต้มมันก็แซ่บไปแบบนึง แต่ให้หวานเท่าอันปิ้งนั่นก็สิบ่เท่า แต่ก็แซ่บไปคนละแบบ เอาพักไว้ เดี๋ยวเฮามาคั่วมะเผ็ดก่อน มด มดงามหลายแท้ พี่น้อง ได้ละมะเผ็ด อ้าว เฮาก็สิมาทอดซี้นเฮาเพิ่น เปลี่ยนจองใหม่ เอาน้ำมันลงไปเลย ทอดอันหมูกับซี้นเด้อพี่น้อง กินสองอย่าง ไอ้โดโด้นอนลง ไอ้โดโด้ก็ถ้ากินข้าวอยู่ ถ้ากินทอดซี้น ฮะ ไอ้โบโบ้ไปเล่นยังบ่ทันมาอยู่พี่น้องเอ้ย อันนักเลาะ <laughs> เอ้า พี่น้อง เอาซี้นหมูลงไป อันเมนูนี้เมนูยั่ว ยั่วน้ำลาย <laughs> เอา เฮาก็ทอดหมูก่อน นอนหม่องใดก็บ่คักแท้ องครักษ์นี่ก็ได้ มันฮ้อนพี่น้องเอ้ย ย้ายไปแจหั้นแจนี่อยู่ สิอาบน้ำให้ก็บ่ให้อาบ บัดลงสระเองพัดลงได้ ลงสระก็เปื้อนๆ ใส่เพิ่นลงก็ได้ <laughs> หอม เอ้ย หอม มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกัน บ่ายอันซี้นโลด หมดเมียงมัน ควัน ควัน หอมอันเครื่อง หอมอันกระเทียมกับหัวสิงไค ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สูตรสาวเพียว ถ้ามันหอมเด้ เวลาไปทอดไปปิ้งนะ ถ้าเฮาใส่เครื่องแบบนี้นะพี่น้อง ทอดออกมาก็ยังบ่แข็งนะ ยังนุ่มอยู่ เพราะเฮาบ่ได้ตากหลายแดด พี่น้อง ได้แล้ว แห้มแล้ว เห็นบ่นี่ เหลืองเอิมเติม มาเด้อ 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 อย่าว่ากินอ่างเลย เออ <laughs> บาป <laughs> เอาซี้นลงไปบัดนี้ ทอดสองแบบ ลงไปเลย กินสองแบบ อันย่านแต่ทอดกินเบิดปะอันพี่น้อง <laughs> สิบ่ได้ขาย แต่ทอดกินดุหลายแซ่บหลายเด้ คนขายกินหลายกว่าคนซื้อ อ้าว ຊີ້ນສຸກเฮาค่อยไปแจ่วมะเขือเนาะพี่น้อง ห้อยแล้ว ຊີ້ນเฮานี่ ຊີ້ນງົວ ຊີ້ນງົວกับຊີ້ນหมู เอา ปั๊วนี่ ยั่วๆ จ้า <laughs> ไปพี่น้อง เฮาไปแจ่วมะเขือบัดนี้ หอมขนาดเลย พี่น้อง เฮาก็แจ่วมะเขือเด้อบัดนี้ เอา ซอยผักหอมลงไป ทอดกับตำบักหุ่งก็คักกันเด้อพี่น้องเนาะ มาใส่ของแซ่บ ใส่ของมัก <laughs> บ่ใส่ก็บ่แซ่บ มาตำมัน เฮ้ย ตำอยู่เตียงมันเป็นอันนี้ มันก็ปะเริงเปิ้งเป้งนะ นี่แหละ ได้บรรยากาศครัวบ้านๆ อ้าว เฮาก็มาใส่มะเขือ ขะเบอตำเยก มะเขือก็อยู่ในตู้เย็นหลายมื้อแล้วล่ะ ก็เลยเอามาแจ่วให้มันเบิดซะ มันสิเหี่ยวถิ่มพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาควันออกเลย แจ่วเบิดนี่ล่ะ เอา ตำบัดนี้ ตำแฮงแล้วเด้อ มันสิฟงเข้าตา พี่น้อง ใส่ปลาแดกเฮา ยาดีโลงแดง อุ้ย สิบ่เค็มซะบ่ดอ ง่ายๆ ເຜັດ. <laughs> ບໍ່ນົວພີ່ນ້ອງ ຂໍໃສ່ແປ້ງນົວ ຂໍອະນຸຍາດບາດຄຳເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໂອ້ຍ ໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ມັນມີໂນ. ເອົາ ໄດ້ລະບັດນີ້ ເຫື່ອແຕກລະບັດນີ້ ໂອ້ ຮ້ອນ. ເອົາ ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ໃສ່ຖ້ວຍເກົ່ານີ້ແຫຼະ. ຫອມຫຼາມເຮົາບັດນີ້. ນາງຫຍັບເຂົ້າມາໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງນຳ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ แจ่ວมะเขือເຮົາ ແບບຕົ້ມເນາະ ຕົ້ມກໍແຊບໄປອີກຢ່າງເນາະ ເພາະເຮົາຕົ້ມໃສ່ນ້ຳປາແດກ. ນີ້ມັນຊີ້ນ ອັນນີ້ມັນໝູ ໃຜຢາກຊິມກໍສັ່ງເຂົ້າມາໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແຫຼະ ອັນລະຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ຊິທອດກັບຕຳຫຸ່ງອີ່ຫຍັງໄດ້ເບິດ ກັບຈຸກກັບແຈ່ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫັ້ນລະ ແນວອັນກິນບ້ານໆເຮົາ ແຕ່ວ່າໄດ້ປະໂຫຍດ. ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມາກິນນຳສາວພຽວເນາະພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ສາວພຽວກໍຊິຂໍອຳລາພາຈາກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂໍຂອບຄຸນທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມ ແລະໃຫ້ກຳລັງໃຈເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເດີພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ ສະບາຍດີ.